สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto Dog นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาพูดถึงข่าวสารที่น่าสนใจมากๆที่เกี่ยวกับธนาคารนะครับมีกว่า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ top ร้อยของโลกนะฮะของธนาคารนะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคริปโตเคอเรนซีนะครับน่าสนใจมากๆเลยนะครับผมรวมถึงข่าวต่างๆที่เกี่ยวกับ DeFi ที่กำลัง comeback แล้วนะครับผมรวมถึง เอ็น เอฟ ที ที่มีอะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับ Twitter นะครับผมคิดว่าข่าววันนี้คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆกันนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับยังไงดูให้จบนะวันนี้ผมมาแจกของรางวัลสายคล้องคลอสายคล้องแมส Crypto Dog นะครับ exclusive มากๆเลยเนาะก็คิดว่าน่าจะชอบกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับโอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดูราคาตลาดในขณะนี้กันก่อนนะครับก็ตอนนี้ Bitcoin อยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน นะครับ Ethereum สามพันหนึ่งร้อย อ่า บี เอ็น บี นะครับสามร้อยเก้าสิบสามนะครับ Cardano หนึ่งจุดแปดแปด นะครับแล้วก็ Dogecoin ศูนย์จุดสองหก เนาะอ่า Polkadot ยี่สิบเอ็ดจุดสองแปด นะครับก็สำหรับเหรียญที่เติบโตมาแรงที่สุดในขณะนี้นะครับคือ The Graph นะครับแล้วก็ Chiliz เนาะโตมากว่าเกือบๆ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลแรกที่น่าสนใจสำหรับวันนี้กันเลยครับโอเคเรื่องแรกนะครับขอเริ่มต้นที่ทาง Glassnode เป็นข้อมูล on chain ก่อนละกันเนาะก็คือทาง Glassnode เนี่ยได้รายงานนะครับว่าตอนนี้เนาะจำนวนเม็ดเงินนะครับจำนวนเม็ดจำนวนเหรียญ Bitcoin นะครับขออภัยจำนวนเหรียญ Bitcoin ที่อยู่ใน Exchange ต่างๆเนี่ยออกไปอย่างต่อเนื่องเลยนะหรือว่ามีการถูกถอนออกไปจาก Exchange ต่างๆออกไปอย่างต่อเนื่องเลยนะครับถ้าเราได้ดูปริมาณการที่ถอนออกไปประมาณแบบนี้มันจะอยู่ราวๆสัก เจ็ดหมื่นห้าพัน Bitcoin นะถึง หนึ่งแสน Bitcoin นะครับอันนี้อันนี้หน่วยเป็น Bitcoin นะ เจ็ดหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งแสน Bitcoin ได้ถูกออกเอาออกไปจาก Exchange ต่อเดือนประมาณนั้นนะครับผมถ้าเราดูประมาณตรงนี้เนาะจะสังเกตว่าเนี่ยช่วงพีคตรงนี้ถือว่าเป็นช่วงโซนแดงตรงนี้มาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับถ้าเราจะดูว่ามันแดงแบบเนี้ยย้อนกลับไปเนี่ยก็คือจะประมาณสักช่วงประมาณสักช่วงต้นต้นปีหรือว่าปลายปลายปีที่แล้วนั่นเองเนาะที่มีช่วงของตัว จี บี ดี ซี นะครับหรือว่าที่ตัว Grayscale Bitcoin Trust เนี่ยสามารถที่จะเอา Bitcoin ไปฝากไว้ได้แล้วก็ทำ arbitrage ได้หรือว่าทำให้เราได้ทำกำไรจากเงินค่าพรีเมียมของตัว Grayscale Bitcoin Trust ได้นั่นเองตอนนั้นคนก็ถอน Bitcoin ออกไปจาก Exchange แล้วก็เอาไปใส่ไว้ใน Grayscale ค่อนข้างเยอะเนาะแล้วก็ตอนอช่วงที่มัน crash ตลาด crash ลงมาเยอะๆเนี่ยก็ Bitcoin เข้าไปใน Exchange เยอะนะครับตอนนี้เริ่มที่จะออกมาเยอะมากๆแล้วนะครับผมประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งแสน Bitcoin ต่อเดือนเลยนะถือว่าเยอะมากๆในช่วงช่วงนี้นะครับอาจจะเป็นเรื่องที่ดีว่าตอนนี้อาจจะทำให้ supply ของ Bitcoin ใน Exchange ต่างๆเนี่ยมันเหลือน้อยลงไปทุกทีเนาะทำให้ราคาเนี่ยมันสามารถจะขึ้นไปอีกได้นั่นเองนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องธนาคารกันบ้างนะครับที่ตอนนี้เนาะมีรายงานนะครับว่าธนาคารชั้นนำของโลกนะหนึ่งร้อย top หนึ่งร้อยเนี่ย ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ top หนึ่งร้อยนั้นน่ะเปิดรับคริปโตเคอเรนซีแล้วนั่นเองนะครับผมหรือว่าเปิดรับในเรื่องของการใช้งานหรือว่าการ service แล้วก็บริการอะไรต่างๆเนี่ยที่เกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีหรือว่าโลกบล็อกเชนแล้วนั่นเองนะถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลนะครับจากทาง Block Data นะครับผมจะสังเกตว่าทางไม่ว่าจะเป็น Barclays Citigroup Goldman Sachs หรือว่า เจ พี Morgan เองก็ตามเนี่ยมีความเกี่ยวโยงหรือว่ามีสินค้าและบริการที่เกี่ยวกับโลกคริปโตเพิ่มมากขึ้นนะครับผมหมายความว่าตอนนี้สถาบันการเงินต่างๆเนี่ยมี exposure หรือว่ามี ส่วนเกี่ยวโยงหรือว่าส่วนเกี่ยวข้องกับโลกของคริปโตเคอเรนซีที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเอง หรือพูดง่ายๆเลยคือตอนนี้แบงก์ต่างๆ เริ่มที่จะยอมรับ เรื่องของคริปโตเคอเรนซีที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเอง ไม่ใช่มีแต่รายย่อยแบบเราๆและมีรายใหญ่ด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับทาง พี เอ็น ซี Bank เนี่ยก็เต็มตัวเนาะที่จะให้ลูกค้าของทางแบงก์เนี่ยสามารถที่จะเทรดคริปโตอะไรต่างๆ ได้ผ่านทาง Coinbase นั่นเองนะครับ เพราะว่าทาง P อ่า พี เอ็น ซี Bank เนี่ยก็ถือว่าเป็น partner เนาะร่วมกับทาง Coinbase ด้วยนะครับผมก็ถือว่า Coinbase เนี่ยเป็นบริษัทหรือว่า Exchange ที่น่าน่าจะใหญ่สุดในอเมริกาแล้วละมั้งครับผมนะก็ได้เริ่มมีแบงก์หลายๆแบงก์เนี่ยเข้ามาจอยด้วยแล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งรวมถึงถ้าเราดูข่าวเนาะก็จะมีในส่วนของ เทสลานะครับแล้วก็ SpaceX ด้วยเช่นเดียวกันนะแล้วก็มีกองทุนยักษ์ใหญ่ Wisdom Tree ด้วยเหมือนกันนะครับซึ่งถ้าเราเข้าไปดูที่ในส่วนของตัว Wisdom Tree Report ของ quarter ที่ผ่านมาหรือว่า คิว สอง ที่ผ่านมานี่เองเนาะจะสังเกตว่านะครับผมทาง Wisdom Tree เนี่ยก็ได้ friendly มากๆกับทางคริปโตอยู่แล้วนะครับแล้วเขาก็ได้บอกนะว่าตอนนี้คริปโตเคอเรนซีต่างๆเนี่ยตอนนี้ส่วนใหญ่เนี่ยมีแต่รายย่อยทั้งนั้นเลยเนาะเขาก็บอกว่ามันก็เลยมี room หรือว่ามี gap ส่วนต่าง หรือว่ามีพื้นที่แล้วกันนะครับผมให้สถาบันต่างๆเนี่ยสามารถที่จะเข้ามามีส่วนเอี่ยวได้มากกว่ารายย่อยนั่นเองอารมณ์เหมือนประมาณว่าเฮ้ยรายย่อยเนี่ยโอเคแหละก็คือตลาดคริปโตส่วนใหญ่มีแต่รายย่อย แล้วก็เม็ดเงินของรายย่อยเนี่ยบางทีมันก็อาจจะไม่ได้เยอะอะไรมากมายนัก ก็เลยได้มีส่วนต่าง หรือว่าได้มี gap หรือว่าช่องว่างอะไรต่างๆ ที่จะให้สถาบันต่างๆเนี่ยเข้ามาทำเงินกับในจุดๆนี้ได้นั่นเองนะครับรวมถึงนะครับทาง Wisdom Tree เนี่ยก็ได้ยื่นต่อกลตที่อเมริกาเนาะจะเปิดกองทุนสำหรับคริปโตนะครับผมที่เป็น อี ที เอฟ นะก็ถือว่ามีหลายบริษัทหลายกองทุนหลายโอ้โหสถาบันต่างๆ มากที่ได้ขอยื่นสำหรับตัว อี ที เอฟ นะครับแต่ก็คิดว่างานกลตอเมริกาตอนนี้น่าจะยุ่งๆวุ่นวายเครียดอยู่พอสมควรนะครับก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมทาง Wisdom Tree เนี่ยก็ได้เปิด อี ที เอฟ แล้วเนาะที่โซนยุโรปนะครับก็จะมีในส่วนของอ่า Ethereum อี ที เอฟ ก็มีนะครับแล้วก็ Bitcoin อี ที เอฟ เนาะทั้งนี้ทั้งนั้นก็รออยู่ที่อเมริกาว่าจะ approve เมื่อไหร่นะครับโอเคต่อมานะครับมาดูในเรื่องที่ The Block กันบ้างนะครับเขาได้รายงานเนาะว่าตอนนี้ลูกค้าของสถาบันต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเอ่อ New York Digital Investment Group เนาะแล้วก็ทาง Fidelity นะครับก็ลูกค้าเนี่ยค่อนข้างที่จะ ร้องเรียนไม่ใช่ร้องเรียนอขอนะครับผมที่จะให้มีสินค้าและบริการอะไรที่เกี่ยวกับทาง Ethereum บ้างนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีส่วนใหญ่แล้วจะเป็น Bitcoin ใช่ไหมตอนนี้ นักลงทุนต่างๆเนี่ยก็อยากที่จะสามารถที่จะลงทุนในส่วนของ Ethereum ได้ด้วยนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าช่วงนี้ Ethereum ถือว่าฮอตจริงๆเนาะหลายสำนักข่าวแล้วก็หลายคนเนี่ยก็พูดกันว่าอนาคตอาจจะ flip Bitcoin หรือเปล่าโอ้โหอันนี้ก็ตอบไม่ได้นะครับผมแต่ก็ ถือทั้งสองอันนะครับผมคิดว่าแบบนั้นนะก็เราไม่รู้หรอกนะว่าตัวไหนมันจะเติบโตแรงมากไปกว่ากันแต่สำหรับส่วนตัวผมคิดว่าถ้าเทียบกับอัตราการเติบโตในความเร็วแรงเนี่ยผมคิดว่า Ethereum มันน่าจะแรงกว่าเนาะแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ใช่ Financial Advisor นะครับไม่ต้องเชื่อผมนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ทาง Fidelity เนี่ยก็ได้เข้าไปซื้อหุ้นเหมือง Bitcoin นั่นเองซื้อไปกว่า เจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับผมก็ คิดว่านะทาง Fidelity เนี่ยน่าจะ อยากที่จะซื้อ Bitcoin อยู่แล้วแหละในช่วงที่ Bitcoin มันยังไม่มี อี ที เอฟ ใช่ไหมครับก็อาจจะยังซื้อไม่ได้นะก็เลยได้เข้าไปซื้อเหมืองซะก่อนนะครับผมนะก็ถ้าคนอยากที่จะซื้อ Bitcoin แต่ถ้าซื้อไม่ได้ก็มาซื้อเหมืองเพราะว่าอัตราการเติบโตของราคาของหุ้นหุ้นเหมืองอันเนี้ยก็จะคล้ายๆกับ Bitcoin นั่นเองนะครับผมก็พอที่จะเป็นตัวแทนกันได้ประมาณนั้นนะครับเหมือนอารมณ์ ซื้อทองครับผมถ้าอยากจะซื้อทองหรือว่าไปซื้อ เหมืองทองก็คล้ายๆกันประมาณนั้นแต่เหมืองทองรู้สึกว่าน่าน่าจะขึ้น ความแรงอ่ะความผันผวนของราคาน่าจะแรงกว่าหรือว่ามีอัตราการเติบโตที่แรงกว่านั่นเองเนาะก็ถ้าใครชื่นชอบในความเร็วแรงก็ลองลองพิจารณาเหมือง Bitcoin ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีก็ได้นะครับอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะผมไม่ได้ซื้อนะฮะเราลองเข้าไปศึกษาดูแล้วกันนะครับโอเคก่อนหน้านี้เราเห็นข่าวที่เกี่ยวกับทางแบงก์หรือว่าสถาบันต่างๆเนี่ยอยากที่จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับวงการคริปโตที่เพิ่มมากขึ้นแล้วถูกต้องไหมครับกว่า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ top หนึ่งร้อยอ่ะโอ้โหมีส่วนเกี่ยวข้องกับคริปโตเคอเรนซีแล้วเนาะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตอนนี้ Bitcoin เนี่ยกับ Ethereum ถ้าเทียบกับแบงก์ต่างๆ top ๆของโลกเลยเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมในเทอมของ Market Cap นะถ้าเราสังเกตดูก็ Bitcoin ก็ตอนนี้เป็น แซงนะครับผม เจ พี Morgan Chase เนาะก็ตอนนี้ Market Cap ของ Bitcoin อยู่ที่ แปดร้อย billion นะครับผมถ้าเป็น เจ พี Morgan Chase เนี่ยก็อยู่ราวๆสัก สี่ร้อยแปดสิบสาม เนาะรองลงมาก็คือ Ethereum นั่นเองนะครับผมก็ Ethereum เป็นรองแค่ เจ พี Morgan Chase นะก็ถือว่าเอ่อคือเราก็จะได้พอเห็นภาพว่าตอนนี้ Bitcoin กับ Ethereum เนี่ยมันใหญ่มากน้อยแค่ไหนถ้าเทียบกับแบงก์ ระดับโลกนะครับผมว่ามีเม็ดเงินประมาณไหนเนาะก็โอ้โหถ้าเราเห็นแบบนี้เราก็จะได้เห็นว่าโอ้โหไม่แปลกใจเลยที่หลายๆแบงก์หรือว่าหลายๆสถาบันต่างๆเนี่ยอยากที่จะมีส่วนเอี่ยวกับวงการคริปโตเคอเรนซีเพราะว่าผมมองว่าเม็ดเงินมันน่าจะมหาศาลมากๆแล้วมันคือมันมันไม่ใช่เหมือนแบงก์ที่มี มีการกีดกันอะไรบางอย่างที่อาจจะไม่สามารถให้คนทั่วไปเข้าถึงแบงก์ได้หรือว่าคนที่อาจจะอายุน้อยหรือว่าไม่รู้ไม่รู้สิที่ไม่สามารถเข้าถึงแบงก์ได้เนาะเยอะเหมือนกันนะครับซึ่งคริปโตเคอเรนซีไม่ใช่แบบนั้นคริปโตเคอเรนซีคือใครก็ตาม ที่อยากจะเข้าก็เข้าได้ประมาณนั้นนะไม่ได้มีกฎเกณฑ์อะไรแต่อย่างใดสามารถเข้าได้นั่นเองก็เลยทำให้ผมคิดว่าก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งส่วนที่ทำให้เม็ดเงินต่างๆเนี่ยมันไหลเข้ามาใน Bitcoin แล้วก็ Ethereum ที่เยอะเพิ่มมากขึ้นนั่นเองซึ่งก็อาจจะหมายความว่ามันเป็นโอกาสสำหรับคนรายย่อยอย่างเราๆที่อาจจะไม่ได้เข้าถึงแบงก์เนี่ยสามารถที่จะมาเข้าถึงในโลกของคริปโตที่เพิ่มมากขึ้นได้นั่นเองนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูอันดับล่างๆกันบ้างเนาะโอ้มี Cardano ด้วยนะครับผม Cardano ก็ติดกับเขาเนาะถ้าเทียบกับแบงก์เนี่ยก็อยู่ในอันดับประมาณสักสามสิบกว่าของโลกนะถือว่า ก็ไม่ได้เล็กนะครับผมก็ไม่ได้เล็กแต่ก็ถ้าเราเทียบ Cardano กับ บี เอ็น บี อะไรแบบนี้เราจะสังเกตว่ามันมี gap ส่วนต่างอะไรมากๆเลยถ้าเราจะให้มันขึ้นไปถึงอันดับบนๆเนาะในเทอมของ Market Cap เนี่ยมันยังต่างกันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ โอเคต่อมานะครับผมเรามาดูที่อาร์เจนตินากันบ้างนะครับล่าสุดนะทางประธานาธิบดีของเขานะครับได้ให้สัมภาษณ์เนาะกับทางรายการอ่า คาจา นีกรานะครับผมออกเสียงผิดต้องขออภัยนะเป็นเป็นรายการนะครับผมซึ่ง ผู้ดำเนินรายการเนี่ยเขาก็ได้เขาก็ได้ถามนะครับผมกับทางเฟอร์นันเดสเนาะที่เป็นประธานาธิบดีนะครับเขาก็ได้ถามว่าเออคุณจะ เดินตามรอยของเอลซัลวาดอร์ไหมนะครับผมที่จะให้ทางอาร์เจนตินาเนี่ย เกิดการใช้งาน Bitcoin ที่อย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับเขาก็เลยได้บอกว่าผมก็ คงจะตอบไม่ได้ว่าไม่นะครับผม <laughs> ประมาณนั้นก็คือหมายความว่าเขาเขาก็ไม่ได้ปฏิเสธนะแต่เขาก็ไม่ได้ตอบว่าเฮ้ยใช่มาแน่นอนอะไรแบบนั้นซึ่งเขาก็อาจจะรอที่จะแบบเปิดเป็นทางการอะไรในอนาคตอะไรอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะแต่ก็เขาบอกว่าอ่า พูดไม่ได้เลยว่ามันไม่ใช่นะครับผมก็อาจจะหมายความว่ามีโอกาสที่จะเป็นไปได้สูงมากๆแต่เขาพูดแบบนี้เขาก็ไม่ได้ปฏิเสธนั่นเองนะก็ ถ้ามีอาร์เจนตินาเกิดการ adoption อีกรอบหนึ่งก็คิดว่าน่าจะคึกคักกับ Bitcoin ในช่วงปลายปีนี้มากๆเลยนะเพราะว่าต้องยอมรับว่าที่อาร์เจนตินาเนี่ยถือว่ามีปัญหาในเรื่องของค่าเงิน ไม่ได้น้อยไปกว่าเอลซัลวาดอร์เลยเนาะคือพวก ประเทศฝั่งอเมริกาใต้ส่วนใหญ่จะมีปัญหาเยอะเนาะบราซิลอย่างเงี้ยก็ก็ค่าเงินก็ไม่ค่อยจะแข็งแข็งแกร่งเท่าไหร่นักนะครับผมก็น่าจะได้เห็นโซนนั้นเกิดการใช้งาน Bitcoin ที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ โอเคต่อมานะเดี๋ยวเราข้ามฝั่งมาที่ทางสิงคโปร์ประเทศเพื่อนบ้านเราแถวๆนี้กันบ้างนะครับผมซึ่งล่าสุดนะทางแบงค์นะครับ ดี บี เอส นะครับผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นแบงค์ที่ใหญ่อันดับหนึ่งมั้งอันนี้ผมไม่ชัวร์นะถ้าใครอยู่สิงคโปร์หรือว่ารู้ก็คอมเมนต์บอกกันมาหน่อยแต่ผมคิดว่าน่าจะอันดับไม่อันดับหนึ่งก็คงต้นๆนะฮะอันนี้ ไม่ชัวร์เนาะแต่ก็ ได้ผ่านแล้วนะครับผมหรือว่าได้ชนะในเรื่องของทาง regulator เนี่ยได้ approve เรียบร้อยแล้วนะครับผมที่จะสามารถที่จะให้ลูกค้าของทาง ดี บี เอส เนี่ย ใช้งานแล้วก็เทรด Bitcoin ได้แล้วนะโอ้โหถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมอยากจะเห็นแบงก์ในไทยบ้างเหมือนกันเนาะที่จะสามารถที่จะให้คนเนี่ยมาซื้อ Bitcoin ผ่านทางแบงก์ได้เลยอะไรแบบเนี้ยคิดว่าน่าจะสนุกสนานแล้วก็คนจะได้ไม่ต้องไปแบบเออแต่ก็ แต่ก็ไม่ได้เนาะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยว exchange ต่างๆอาจจะเหนื่อย เอ่อเหมือนกันนะครับผมถ้าถ้าแบบเฮ้ยคนสามารถที่จะเทรดผ่านทางแบงก์อะไรได้แบบเนี้ยอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะก็ต้องพิจารณาแต่ผมมองอนาคตโอกาสอาจจะเป็นไปได้แต่ก็คงเทรดได้เป็นบางเหรียญอะไรแบบนี้หรือเปล่านะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ก็ถือว่าแสดงความยินดีกับวงการคริปโตแล้วก็วงการบิตคอยน์เพราะว่าต้องยอมรับว่าที่ ดี บี เอส เนี่ยก็ถือว่าคือถ้าเราดูอ่ะแบงค์เนี่ยก็เป็นแบงค์ที่ใหญ่ที่สุดอันนี้คือเป็นแบงค์ที่ใหญ่ที่สุดใน Southeast Asia เนาะก็ ดี บี เอส ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับผมมีทรัพย์สินที่บริหารอยู่เนี่ยราวๆสัก สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด billion นั่นเองหรือว่าประมาณสักเกือบๆห้าแสนล้านเนาะก็คิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับโซน เอเชียในโซนนี้นะครับผมสำหรับข่าวข่าวนี้นะรอดูกันต่อไปว่าจะพี่ไทยจะว่ายังไงนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเราข้ามมาที่ DeFi กันบ้างนะครับผมมีอยู่สามเหตุผลเนาะว่าทำไม DeFi กำลังที่จะ comeback มานะครับผมในช่วงช่วงนี้นะถ้าเราเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของ Cointelegraph นะเขาก็ได้รายงานแล้วก็รวบรวมข้อมูลมาให้กับเรานะถือว่าค่อนข้างดีมากๆเลยเนาะโอเคเหตุผลที่หนึ่งนะครับผมเป็นในเรื่องของตอนนี้ ที วี แอล นะหรือว่า Total Value Lock ตอนนี้ได้พุ่งขึ้นไปค่อนข้างที่จะ แรงนะครับ ถ้าเราเข้าไปดูที่ตัว เอ่อ DeFi อ่าโอเค สมมุติถ้าเราเข้าไปดูนะครับ จะสังเกตว่าตอนนี้ มันชักเริ่มที่จะเข้าใกล้จุดช่วง peak ประมาณสัก หนึ่งร้อยห้าสิบสาม billion หรือว่าประมาณสัก หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้าน ช่วงที่ตอนเดือนเมษ peak ๆช่วงนั้นแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า billion หรือว่า หนึ่งแสนสามหมื่น เกือบเกือบ หนึ่งแสนสี่หมื่น แล้วอ่ะ มันใกล้ที่จะถึงช่วง high เดิมแล้วนะครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ โอ้โห เริ่มที่จะกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งแล้วนะสำหรับวงการ เอ็น เอฟ อ่า วงการ DeFi นะครับ รวมถึงนะครับผมอีก อันนึงที่เป็นสัญญาณที่ดีมากก็คือ volume นะครับผมในการใช้งาน เด็ก เนาะหรือว่า Decentralized Exchange ต่างๆ ก็คือถ้าเราเข้าไปดูเนาะมาจากทาง ดูนนะครับผม จะสังเกตว่าอัตราส่วนหรือว่า volume ต่างๆของการใช้งานเนี่ยเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องในเกือบๆทุกๆวันเลยนะครับผมหมายความว่าตอนนี้คนเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้าไปใช้ ในการ swap เหรียญหรือว่าแลกเหรียญหรือว่าซื้อเหรียญอะไรต่างๆเนี่ยผ่านทาง DeFi หรือว่าผ่านทาง Decentralized Exchange เนี่ยที่เพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ เจ้าใหญ่เลยก็คือ Uniswap นั่นเองนะครับผมก็อันนี้ส่วนตัวผมผมก็เข้าไปซื้อบ่อยเนาะเพราะว่าเหรียญต่างๆที่เราลงทุนเนี่ยส่วนใหญ่มันก็มีอยู่ที่ chain Ethereum อยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วก็คนก็คงแบบเฮ้ยเราเทรดได้กำไรจาก เอ็น เอฟ ที อะไรต่างๆขาย เอ็น เอฟ ที อะไรได้เนี่ยเราก็อยากที่จะมาซื้อเหรียญอะไรต่างๆที่มันอยู่ใน chain Ethereum อยู่แล้วก็เลยอาจจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ Ethereum มันเติบโตเพิ่มมากขึ้น เอ็น เอฟ ที เติบโตเพิ่มมากขึ้นก็เลยส่งผลให้ volume ต่างๆที่อยู่ใน Uniswap เนี่ยเติบโตเพิ่มมากขึ้นด้วยนั่นเองนะครับรวมถึงนะครับค่าแก๊สเนี่ยก็ได้พุ่งตามกันไปนั่นเองเนาะหลังจากที่เกิดในกรณีของตัว อี ไอ พี หนึ่งห้าห้าเก้า นะครับหลายคนก็มองว่ามันน่าจะมาช่วยให้ค่าแก๊สเนี่ยมันดีขึ้นแต่ก็ยังไม่ดีขึ้นนะฮะตอนนี้ก็ยังแพงกระฉูดอยู่นะผมมองว่าน่าจะเป็นช่วงของ เอ็น เอฟ ที ที่กำลังมาแรงด้วยนะครับทำให้ค่าแก๊สเนี่ย พุ่งขึ้นมาแรงมากๆเลยในในช่วงช่วงนี้เนาะ และตอนนี้นะครับผม User ที่ใช้งานบนโลก DeFi ตอนนี้ได้เติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องไม่หยุดหย่อนเลยนะฮะตอนนี้มี User เนี่ยใช้แล้วรวมๆแล้วกว่า สาม หนึ่ง อ่า สามจุดหนึ่ง ล้านคนเนาะถือว่าอืมจริงๆก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายแค่สามล้านคนเองนะครับแต่ก็เป็นอัตราการเติบโตที่พุ่งขึ้นไปอย่างต่อเนื่องเลยนะครับก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีแล้วก็มองว่าโลกของ DeFi ยังเป็นอ่ายังยังเป็นเรื่องที่ยังไม่ค่อยได้มีคนเข้ามามากมายนักเพราะว่าต้องยอมรับว่ามันอาจจะเข้ามามีขั้นตอนอะไรที่มันอาจจะซับซ้อนนิดๆหน่อยๆนะอาจจะต้องมี wallet อะไรต่างๆเนี่ยหลายคนอาจจะไม่ค่อยชินนะครับหลายคนอาจจะชินในในการที่ใช้ของตัว Centralized Exchange ใช่ไหมฮะแต่ถ้า Decentralized เนี่ยผมคิดว่าในอนาคตถ้าคนที่ได้เข้ามาแล้วเนี่ยคงที่จะไม่กลับไป CeFi อีกแล้วนะครับผมก็คิดว่าในอนาคตน่าจะเห็นตัวเลขเหล่านี้เติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องเนาะแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นโอกาสของ DeFi ต่างๆ ที่มี room หรือว่ามี gap อะไรให้เราได้ใช้งานอีกเยอะมากๆเลยนะครับ ต่อมานะครับเรามาดู เอ็น เอฟ ที ที่ฮอตฮิตมากๆในช่วงช่วงนี้นะครับ ก็คือ Paddy Penguin นั่นเองนะครับผมซึ่งยอดขายเนี่ยโอ้โหพุ่งขึ้นไปกว่า สิบเอ็ด million เลยนะถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ ซึ่งถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนาะจริงๆแล้วโปรเจกต์นี้ผมคิดว่าส่วนหนึ่งที่ฮอตฮิตมากๆเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของที่เจ้าของ Reddit เจ้าของคนเก่านะคือตอนนี้เขาได้ลาออกไปแล้วนะครับผมคุณ โอฮาเนียนนะเขาได้ทวีตนะครับผมในทวีตของเขาเนาะเกี่ยวกับเนี่ย <laughs> ตัวเพนกวินอันเนี้ยนะครับผมก็ทำให้คนน่าจะเป็นส่วนหนึ่งสำคัญเหมือนกันที่ทำให้เกิดการเอ่อ awareness แล้วก็เกิดความคึกคักในตลาดของ เอ็น เอฟ ที ในในตัวเพนกวินน้องน่ารักน่ารักอันนี้นะครับผมรวมถึง New York Times เนี่ยก็ได้กระพือข่าวข่าวนี้ไปด้วยเนาะแต่อันนี้ผมเข้าไปอ่านไม่ได้นะครับผมเป็นในเรื่องของเพนกวินอันนี้ในวงการ เอ็น เอฟ ที เนาะก็ถือว่าใหญ่มากๆที่ New York Times เอาไป publish ด้วยนะครับซึ่งถ้าเราเข้าไปดูที่ตัวเทรนด์ของตัว Penguin อันนี้จะสังเกตว่าเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยเนาะแล้วก็ถ้าเราเข้าไปดูเนี่ย live sale ตอนนี้โอ้โหสี่สิบหกนาทีสี่สิบหกนาทีสี่สิบเก้านาทีคือโอ้โหซื้อซื้อทีประมาณแบบเอ่อ สองจุดหก eth อะไรแบบนี้ครับผมซื้อที่ประมาณ สามแสน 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 เอ่ออ่าประมาณเนี้ย สองแสน สามแสน ประมาณเนี้ยนะครับผมสำหรับราคาเพนกวินในณขณะนี้นะก็ตอนนี้ผมเข้าใจว่าน่าจะขายหมดเกลี้ยงแล้วนะครับผมสำหรับตัวเอ่อ Paddy Penguin นี้นะก็ถือว่าเป็นโปรเจกต์ใหม่นะครับแล้วก็คนติดตามยังเพิ่ง หนึ่งหมื่น คนอยู่เลยเนาะถือว่าเป็นอะไรที่ใหม่มากแล้วก็แรงมากๆเช่นเดียวกันนะครับผมก็ถ้าใครเข้าไปตอนนี้ก็ลองพิจารณาแล้วก็ลองเข้าไปดูคลิปก่อนนั้นนี้ที่ผมพูดถึงในเรื่องเกี่ยวกับวิธีการดูในเรื่องของการลงทุน เอ็น เอฟ ที ด้วยก็ได้เผื่อที่จะเป็นอีกหนึ่งข้อมูลที่เอาไปประกอบการตัดสินใจนะคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์เนาะแล้วก็โปรเจกต์นี้ใช้ได้เลยนะฮะรุนแรงมากๆเลยนะครับโอเคต่อมานะครับผมเรามาดูที่ Cardano กันบ้างนะครับก็ ผมเข้าใจว่าคนนี้น่าจะเป็น คนที่เขาชื่นชอบในการเทรดอะไรแบบนี้แล้วก็คนติดตามค่อนข้างเยอะน่าน่าจะดังอยู่พอสมควรนะฮะคุณคาโปคนนี้เนาะตอนนี้คนติดตามอยู่แสนสี่ใน Twitter แล้วนะครับผมเขาก็ได้มาพูดถึงว่าตอนนี้ Cardano เนี่ยในเรื่องของชาร์ตนะคือคนนี้เขาเน้นชาร์ตหรือว่ากราฟนะครับดูดีกว่า Bitcoin แล้วก็ดูดีกว่า Ethereum ด้วยนั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนาะจะสังเกตว่า เขาได้เอาอันนี้เป็นกราฟที่เปรียบเทียบกันสู้กันระหว่าง Cardano แล้วก็ Ethereum นะครับผมในการที่จะมาสู้กันเนาะเขาบอกว่าตอนนี้ มีแนวโน้มสูงที่ Cardano เนี่ยจะขึ้นไปได้แรงมากกว่า Ethereum นั่นเองเขาบอกว่าผมจะถือ เอ ดี เอ เนี่ย มากกว่า Ethereum ในในช่วงสัปดาห์ที่กำลังจะถึงนี้หรือว่าในช่วงช่วงนี้นั่นเองที่ กำลังจะมีกระแสในเรื่องของ ตัว Alonzo Purple ที่กำลังจะเปิดมาหรือเปล่าสำหรับวันศุกร์นี้หรือว่าวันนี้นั่นเองนะหรือว่าสมมติถ้าเป็นฝรั่งอาจจะสักดึกๆหน่อยนะครับผมถ้าเขาจะร้อนออกมานะก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงซึ่งสมมติถ้าเราเข้าไปดูราคาของ Cardano ช่วงนี้ไม่ลงเลยนะครับผมประมาณสัก หนึ่งจุดแปดแปด อยู่เลยเนาะถือว่ายังแรงไม่หยุดแล้วก็น่าจะรอข่าวดีในวันวันนี้หรือว่าในคืนคืนนี้วันศุกร์นี้นั่นเองนะว่า ชาวจะว่ายังไง แล้วก็ Smart Contract จะเริ่มใช้ได้วันที่เท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากๆนะครับ สุดท้ายนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่แล้วก็น่าสนใจมากๆนะครับผมที่ Twitter นะก็ได้มีคนนะคุณแบรนดอนเนี่ยเขาได้โพสต์นะครับว่ามันจะเป็นการดีมากเลยที่ Twitter เนี่ยสามารถที่จะเก็บผลงาน เอ็น เอฟ ที ที่เราได้ซื้อกันใน OpenSea อะไรต่างๆเนี่ยเอามาเก็บไว้ใน Account ของ Twitter สามารถทำได้ แล้วก็ให้เราสามารถที่จะใช้ไม่ว่าจะเป็น CryptoPunk สมมติถ้าเราซื้อ CryptoPunk ใช่ไหมแล้วเราก็สามารถที่จะเอา CryptoPunk นั้นน่ะเอามาขึ้นเป็นรูปอวตารของเรา หรือว่าขึ้นเป็นหน้าโปรไฟล์ของเราอะไรแบบเนี้ยถ้ามันเป็นไปได้เนี่ยก็ถือก็จะดีงามมากๆเลยนะครับผมซึ่งทางคุณแจ็คดอร์ซี่ก็ได้บอกว่าเห็นด้วยเลยนะครับผมว่าทุก Account ใน Twitter เนี่ยควรที่จะลิงก์กับนะแต่อันนี้เขาบอกว่าควรที่จะลิงก์กับ Lightning Wallet นะครับผมแต่ก็ ผมคิดว่าอนาคตเอ้ยถ้ามันเป็นแบบนี้จริงๆอ่ะถ้า Twitter สามารถจะลิงก์กับ Lightning Wallet เนี่ยสามารถที่จะให้ Account ต่างๆ โอนเงินไปโอนเงินมาสำหรับ Lightning Network ได้ หรือว่าใช้ Bitcoin ในการโอนได้อะไรแบบนี้มันจะทำให้การใช้งานบนโลกอินเทอร์เน็ตหรือว่าการรับจ่ายเงินต่างๆ ผ่านทางโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปวุ่นวายกับการแบบต้องไปสมัครโอ้โหแอปอะไรต่างๆ วุ่นวายเลยนะครับผมก็ ใช้ Lightning Network ในการโอน Bitcoin อะไรแบบนี้จะทำให้เราสามารถที่จะรับเงินหรือว่าขายสินค้าอะไรต่างๆ ไปต่างประเทศได้นั่นเองก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคนไทยเนาะที่มีปัญหาในเรื่องของตัว Payment Gateway ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแต่ถ้าการมาของ Lightning Network เนี่ยผมคิดว่าน่าจะ happy มากๆสำหรับประเทศที่หลายๆ Payment Gateway ยังไม่ได้รองรับนั่นเองนะแล้วก็ถ้า เอ็น เอฟ ที มาได้จริงๆ แล้วก็เอามาใช้กับอวตารได้จริงๆเนี่ยหรือว่ารูปโปรไฟล์ของเราได้จริงๆใน Twitter เนี่ย มันมากๆเลยนะฮะน่าจะเป็นเรื่องที่ดีงามมากๆนะวงการ เอ็น เอฟ ที น่าจะบูมขึ้นไปอีกนะครับผมอารมณ์มันจะเป็นเหมือนกับเราใส่ปาเต้ใส่โรเล็กใช่ไหมเราก็อยากจะให้เห็นว่าเราใส่นะคนจะได้รู้สึกว่าเฮ้ยเรารวยนี่หว่าประมาณแบบนี้ใช่ไหมแต่ถ้าเป็นใน Twitter ล่ะช่วงนี้เราไม่ได้เจอใครอ่ะเราใส่ปาเต้โรเล็กอยู่บ้านเราคงไม่มีใครรู้ใช่ไหมแต่ถ้าเราซื้อ CryptoPunk แบบเนี้ยตัวละสามล้านเอามาเปลี่ยนเป็นรูปปกรูปปกรูปโปรไฟล์อะไรแบบเนี้ยโอ้โหหล่อจริงนะฮะหล่อมากเลยนะครับผมนะผมก็เลยรู้สึกว่าถ้าเป็นไปได้จริงเนี่ยมันจะเขย่าวงการไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Lightning Network ที่ Bitcoin จะสามารถที่จะเอาเอามาเป็น Native Internet Currency ได้จริงๆ แบบที่เขาต้องการนะนะ แล้วก็ เอ็น เอฟ ที เนี่ยจะมาเป็น งานอาร์ตงานศิลปะที่ทำให้คนเอามาอวดกันได้จริงๆใน Twitter เนี่ย อือหืออือหือเลยนะฮะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการที่จะ support ช่องนี้นะครับ สามารถที่จะกดปุ่มจอยตรงนี้แล้วกดซื้อกาแฟให้ผมก็ได้นะครับ หรือว่าจะกดเนื้อหาอ่า exclusive content ก็สามารถทำได้ แล้วก็กดเข้าไปใน Discord พูดคุยกันได้เลยเนาะโอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาจับของรางวัลสำหรับวันนี้กันเลยครับ ผู้โชคดีจะเป็นใครครับทแดนที่จะได้สายคล้องคอ นี่เลยนะครับผม Crypto Dog โอเค คุณ นอนนี่นอนนี่ดีสตาร์กนะครับผมบอกว่าชอบมากเลยครับ ดี ซี เอ สบายใจกว่าเยอะฮะโอเคขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผมทักมาที่ ไลน์ แอด Crypto Dog ได้เลยนะเดี๋ยวผมจะส่งสายคล้องคอ Crypto Dog Exclusive อันนี้ไปให้นะครับโอเคสำหรับคำถามประจำวันนี้นะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างถ้าอนาคต Lightning Network มาใช้กับ Twitter ได้แล้วก็เราสามารถที่จะ verify ในส่วนของงาน เอ็น เอฟ ที ต่างๆที่เราซื้อเนี่ยสามารถที่จะเอามาใช้เป็นรูปโปรไฟล์บน Twitter ของเราได้เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างครับจะชอบไหมแล้วก็คิดว่า เอ็น เอฟ ที มันจะพุ่งขึ้นไปไหมนะครับผมคอมเมนต์บอกกันมาหน่อยนะครับก็ผู้โชคดีเหมือนเดิมเลยครับผมผมจะทำการส่งสายคล้องคออันนี้ไปให้นะครับเป็นสายคล้องแมสนะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะมาจับของรางวัลนะครับขอบคุณที่ ทุกๆท่านมาร่วมสนุกกันนะครับผมคิดว่าน่าจะชอบกันแล้วก็คิดว่าคลิปวิดีโอนี้น่าจะมีข่าวสารอะไรต่างๆค่อนข้างเยอะเนาะคิดว่าอาจจะยาวไปสักนิดนึงนะครับผมก็ยังไงขอบคุณที่ดูกันมาถึงตอนนี้เนาะยังไง เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปถัดไปนะครับผมสวัสดีครับอ๋ออย่าลืมนะกดจอยเข้ามาใน Discord ด้วยนะครับผมมาพูดคุยกันได้นะโอเคเดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ